ซูเปอร์โพลเผย 45.7% บิ๊กตู่นักการเมืองต้นแบบความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 นายนพดล กรรณิกา ผอ.สำนักวิจัยซูเปอร์โพล นำเสนอผลสำรวจเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชัน ซื่อสัตย์สุจริต และรับผิดชอบต่อหน้าที่ กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ จำนวน 1,002 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 5-9 ธันวาคม เมื่อถามถึงความเชื่อต่อสถานการณ์ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ประเทศไทย 5 อันดับแรกพบว่า ร้อยละ 85.3 ประเทศไทยยังมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทุกวงการ ยังไม่ได้รับการแก้ไข ร้อยละ 84.5 เชื่อว่านักการเมืองข้าราชการ พ่อค้ามาเฟีย เป็นต้นเหตุทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ 84.4 รับไม่ได้ ผู้นำผู้มีอำนาจปล่อยปละละเลยปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ 83.1 เชื่อว่าผู้มีอำนาจรัฐเสื่อมถอยไม่สนใจคุณธรรมจริยธรรม เรียกรับผลประโยชน์ ร้อยละ 82.6 เชื่อว่าการทุจริตคอร์รัปชันกัดกร่อนสังคมไทย ทำไทยล้าหลังประชาชนเดือดร้อน เมื่อถามถึงความต้องการของประชาชน 3 อันดับแรก พบว่าร้อยละ 85.8 ต้องการเห็นนายทุนสีเทา มาเฟียจีนต่างชาติ คนไทยอิทธิพลทุจริตติดคุก ถูกยึดทรัพย์ถาวร ร้อยละ 85.5 ต้องการให้ลงโทษหนัก ทั้งวินัยและอาญา ไม่มีเว้นรัฐมนตรีข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ 84.6 ต้องการให้สื่อมวลชนและสังคมตื่นตัว เปิดโปงขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตคอร์รัปชัน สาวถึงตัวใหญ่ทุนจีนสีเทาและอื่นๆทุกกระทรวง เมื่อถามถึงนักการเมืองต้นแบบซื่อสัตย์สุจริตพบว่า 5 อันดับแรกได้แก่อันดับ 1 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ 45.7 อันดับ 2 นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ร้อยละ 42.7 อันดับ 3 นายอนุทินชาญวีรกูล ร้อยละ 41.7 อันดับ 4 นางสาวแพทองธารชินวัตร ร้อยละ 26.7 และอันดับ 5 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ 21.1 เมื่อถามถึงนักการเมืองต้นแบบรับผิดชอบต่อหน้าที่แก้วิกฤตต่างๆของประชาชน พบ 5 อันดับแรกได้แก่อันดับ 1 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ 44.5 อันดับ 2 นายอนุทินชาญวีรกูล ร้อยละ 42.3 อันดับ 3 นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ร้อยละ 32.4 อันดับ 4 นางสาวแพทองธารชินวัตร ร้อยละ 26.8 5 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ 22.3 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand